ธนกฤตเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียกมาเนี่ยคือครั้งที่แล้วเนี่ยธนกฤตยังไม่ได้มีเกมมากมายนักแต่ว่าธนกฤตมีชื่อใน50ตัวนะที่กายะลงทะเบียนทิ้งไว้ดังนั้นถามว่าโค้ชวังเรียกตัวแปลกใหม่ไหมในมุมผมเนี่ยไม่ได้แปลกใหม่แต่เป็นจุดสมควรที่จะได้ทดลองใช้ตรงนี้ผมว่าฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะปรากฏว่าเรื่องที่เขาปะทะกับเนมันยามาติชแต่ว่าเขาพูดมาเนี่ยผมตลกมากตรงที่ว่าเขาบอกว่าไอ้ข่าวที่มาลงที่ประเทศไทยเนี่ย มันคือ fake news ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับพี่เจกับรายชื่อ U23 ที่ออกมา
จริงๆมันต้องรอการตัดตัวเพราะว่ามันประกาศมา26นะในชุดสุดท้ายก่อนจะแข่งเนี่ยมันจะเหลือ23แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารายชื่อแต่ละนัดเนี่ยมันจะปรับได้ไหมแต่ผมว่าน่าจะตัดทีเดียวหมดเลยซึ่งก็คงจะประเมินจากการฝึกซ้อมแล้วก็ไม่ได้มีเวลามากนะครับ U23 ชุดนี้เดี๋ยวซ้อมมีช่วง25 สิงหาจะซ้อมก่อนชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีมาสมทบเนี่ยคือวันที่1กันยาเลย1กันยาก็จะซ้อม1ครั้ง2ครั้งแล้ววันที่3กันยาเนี่ยเจอมองโกเลียเกมแรกของทีมแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกถ้าถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมแทบจะไม่เลยครับแต่มีหลายตำแหน่งที่ชอบแล้วคิดว่าควรจะมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วและโค้ชวังเนี่ยเรียกไม่ทันเพราะว่ากายะไม่ลงทะเบียน50ตัวไว้ดังนั้นเนี่ยเด็กพวกนี้มันอยู่ในข่ายที่จะต้องมาอยู่แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเรียกแบบเด็กอายุรุ่น U20 ขึ้นมากันเยอะจังก็ทีมชาติมันเป็น U20 ปุ๊บมันก็ข้ามมา U23 เลยไงฉะนั้นมันก็ต้องเอาเด็กอายุ19หรือว่า20เนี่ยขึ้นมาเล่นอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าเกิดไล่ตามตำแหน่งเนี่ยอย่างประตูเรียกมา5คนเนี่ยประตูตัด2อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตาม step เนี่ยประตูเหลือ3คนซึ่งอยู่ในข่ายเนี่ยคนที่มาใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นสุพนัสสุดาทิพย์หรือแม้แต่กสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลเนี่ยพวกนี้ก็อยู่ในข่ายที่เป็นมือใหม่ส่วนที่เป็นตัวหลักเนี่ยณรงค์ศักดิ์เนตรวงศาชวพัฒน์บุญเลิศแล้วก็มือหนึ่งอย่างสรวัฒน์โพสมันซึ่งอันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วในชิงแชมป์อาเซียนล่าสุดแจ้งเกิดแล้วก็ยังไงเนี่ยยืนยาวส่วนกองหลังเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีตัวใหม่อะไรมากมายแต่มีข่าวดีคือได้วาริชชูทองกลับมานะครับจากทาง BG แต่ว่า BG ไม่ได้ปล่อยตัวแน่เพราะ BG ต้องใช้เนื่องจากว่า สัญชัยนนทศิลาเนี่ยเจ็บกับชุดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยต้องเล่นกับ BG แล้วค่อยมาทีหลังฉะนั้นวาริชจะไม่ได้ซ้อมแต่คงไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะวาริชเล่นได้อยู่แล้วที่เหลือก็คงจะมากันหมดได้ชันนนทมากลับมาในรอบนี้ผมว่าคงดีขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวใหม่ที่น่าสนใจจากนครศรีก็คือธนชัยนาถธนกุลแต่เนี้ยผมว่าสุดท้ายอ่ะก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกตัดชื่อได้แต่เป็นกำลังใจให้น้องนะซ้อมให้เต็มที่เพราะว่ามันมีเวลาซ้อมค่อนข้างน้อยในเรื่องของระบบการเล่นดังนั้นเนี่ยอาจจะเอามาลองก่อนเพราะอยู่ในข่ายในอนาคตแน่คือซีเกมเนี่ยอาจจะได้ดูฟอร์มกันเต็มๆอีกทีหนึ่งกองกลางผมว่าเต็มพิกัดนะแทบไม่ได้เห็นเลยว่าจะตัดใครทั้งสิทธาชัยพลเสกสรรคณะเนี่ยก็กลับมาแล้ว มีอิกลาสสันหลนเนี่ยจากประจวบอันนี้น่าสนใจที่เข้ามาซึ่งควรจะเข้ามารอบที่แล้วแต่กายะไม่ลงทะเบียนไว้ใช่ไหมไหนจะมี ธนกฤตโชติเมืองปักซึ่งธนกฤตเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียกมาเนี่ยคือครั้งที่แล้วเนี่ยธนกฤตยังไม่ได้มีเกมมากมายนักแต่ว่าธนกฤตมีชื่อใน50ตัวนะ ที่กายะลงทะเบียนทิ้งไว้ดังนั้นถามว่าโค้ชวังเรียกตัวแปลกใหม่ไหมในมุมผมเนี่ยไม่ได้แปลกใหม่แต่เป็นจุดสมควรที่จะได้ทดลองใช้ตรงนี้เท่านั้นเองเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันเรียกไม่ได้มันคนก็จะไปด่าโค้ชบอกว่าโอ้ทำไมเปลี่ยนโค้ชก็ยังใช้ตัวเดิมๆจากที่โค้ชกายะเรียกไว้มันเตรียมไม่ทันนะครั้งนี้เตรียมแล้วได้ลองก็เดี๋ยวลองตรงนี้เสร็จปุ๊บ ต้องเอาผลการแข่งขันด้วยเนาะชิงแชมป์เอเชียเพราะเราต้องเข้ารอบสุดท้ายให้ได้แล้วก็มีอีก2รอบคือตุลาพฤศจิกาชุดนี้ จะยาวเลย ไปถึงซีเกมเดือนธันวาแล้วก็ปรับเปลี่ยนคนไม่เยอะแล้วครับเพราะไม่งั้นนาทีมันจะ ยากแหละเรื่องของการเล่นที่มันจะดูแบบสวยงามขึ้นนะครับ smooth ขึ้นไม่ได้เหมือนตอนอาเซียนที่มันดูตะกุกตะกักส่วนที่เหลือก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับสงครามสมุทรน้ำผึ้งศิลภพวันดีชวันวิทย์แซ่เล้านี่ก็เป็นชุดเดิมๆส่วนกองหน้าเนี่ยผมชอบนะนอกจากธนาวุฒิโพชัยกับยศกรบุรพาวันนี้เรามีหน้าเป้าคนเดียวเลยคือยศกรบุรพาแต่ให้จับตามองนะครับผมชอบมากๆก็คือเด็กเทโรที่เป็น ลูกครึ่งน่าจะเป็นลูกครึ่งอะไรนะจำไม่ได้ลูกครึ่ง ไลบีเรียอะไรแบบนี้นะน้องอับดุลเราะห์มานกีรานีเอสซาดีตัวเนี้ยรูปร่างดีมากนะครับตัวใหญ่เลยเพราะวันนั้นผมไปงานเปิดตัวสโมสรเทโรมา คนนี้ปั้นดีๆทำร่างกายสักหน่อยหนึ่งโหสบายเลยนะครับน่าจับตามองมากที่จะเล่นตัวเป้าได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เข้ามาอันนี้เป็นกองหน้ากึ่งปีกที่ผมชอบเหมือนกันในเกมอุ่นเครื่องกับประจวบนะแต่ยังไม่มีโอกาสเราเล่นในเกมลีกนะครับนั่นก็คือเด็กใต้ด้วยนะครับก็คือเจฮานาฟีมามะคนนี้ตอน pre-season กับประจวบเนี่ยโหดีเลยคราวนี้โค้ชวังเนี่ยก็คงจะมี connection กับสโมสรที่เคยคุมอ่ะก็ลองเอามาดูคนที่หายไปก็อาจจะเป็น ชินวัตรประจวบมอนซึ่งโชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับก็ไปอยู่กับเชียงรายคงต้องไปทำฟอร์มกันใหม่อีกทีนึงโดยรวมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกมากไอ้ตัวที่ควรจะเข้ามา ก็มาแทนที่คนที่อาจจะเล่นไม่ดีซึ่งต้องยอมรับว่าตามผลงานเนาะเดี๋ยวฟอร์มดีน้องก็กลับมาใหม่แต่ถ้าหายไปอีกคนนึง
หายไปคนละพี่หายไปพักนึงแล้ว
ก็อาจจะต้องถามว่าเป็นเอราวัณถูกไหมคือเอราวัณ
ใช่
การ์นิเย่เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าตามความเข้าใจแล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยมันคงไม่ได้แปลกอะไรที่จะเรียกเอราวัณมาถ้าเรียกมาไหมเนี่ยน้องมาอยู่แล้วเพราะว่า เขาก็อยากเล่นทีมชาติแต่ปัญหาคือจากฝรั่งเศสเนี่ย แล้วคุณบินมาเนี่ยสโมสรจะปล่อยเมื่อไหร่ถ้าสโมสรปล่อยมาล่วงหน้าผมว่าเอราวัณติดชุดนี้ไม่มีปัญหาติดชุดสุดท้ายด้วยแต่ถ้าเกิดเรียกมาปุ๊บคุณมาถึงวันที่1เนี่ย แล้วบอลวันที่3การรวมตัวกับเพื่อนก็ไม่มีเดินทางมาเหนื่อยอีกนะครับจากฝรั่งเศสมาไทยน้องเนี่ยคือสุดยอดเรื่องหัวใจนี่ขอชื่นชมแต่ว่าในมุมนึงคือ ต้องไปไล่ดูอีก step หนึ่งไม่ใช่เพียงแค่เดินทางมาแข่งตรงนี้นะเอราวัณไปได้ถึงซีเกมหรือเปล่า ลียงปล่อยไหมอันนี้คือเรื่องที่ผมว่ายังไม่ได้เคลียร์กันดังนั้นโค้ชวังคงมองว่าเอาแบบนี้เอาชุดแกนหลักไปก่อน ให้มันได้ก่อนพอได้โครงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเอราวัณจะมาอีกทีก็ได้เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าซีเกมน้องจะมาได้ไหมซึ่งคำตอบผมบอกเลยว่าตอนนี้ซีเกมน่าจะยากสำหรับเอราวัณเพราะมันไม่ได้ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าก็ เลยทำให้รอบนี้อาจจะไม่เห็นเอราวัณ การ์นิเยร์ส่วนในมุมหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ผมว่าเอราวัณเองเนี่ยอยากจะชี้แจงหน่อยแล้วผมคิดว่าเขาพูดออกมาค่อนข้างดีเพราะว่าเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์กับสื่อของ Thairath Sport ก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังคือประเด็นเรื่องการสื่อสารแต่ก่อนเนี่ยผมว่าทุกคนแหละผมเองก็จะพูดเพราะว่าได้ข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นที่เขาบอกว่าเฮ้ยเอราวัณอาจจะการสื่อสารไม่ดีนะครับพูดไทยไม่ได้อังกฤษก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมได้แต่ฝรั่งเศสก็เลยทำให้การคุยกับเพื่อนๆเนี่ยมันยากปรากฏว่าพอสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเรื่องภาษาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นประเด็นเลยในมุมเขาเนี่ยเพราะเขาก็บอกว่าโค้ชชุดใหญ่อิชิอิก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้กายะเองก็ใช้ล่ามญี่ปุ่นเหมือนกันดังนั้นเนี่ย ทำไมต้องไปจับจ้องประเด็นว่าเฮ้ยเขาเองพูดภาษาไทยไม่ได้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ได้แปลกอะไรไม่อย่างนั้น นักเตะคนอื่นๆที่มาเนี่ยมันก็มีปัญหาถูกไหม สิ่งที่เอราวัณจะพูดก็คือภาษาฟุตบอลน่ะท้ายที่สุดแล้วอ่ะคือฟุตบอลมันก็เหมือนกับทุกอาชีพ ทุกๆคนมีหน้าที่ของตัวเองกำหนดจ็อบให้เขาและเขาทำเท่านั้นเองจบในมุมเขาเนี่ยเรื่องภาษาเขาจะไปเติมอย่างที่เรารู้กันในข่าวแต่ไม่น่าใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นประเด็นว่าเฮ้ยเขาจะเล่นได้หรือไม่ได้หรือทำไมเขาถึงมาแคมป์ทีมชาติไม่ได้ร่วมงานกับทีมชาติไม่ได้มุมนี้ก็พูดไปให้น้องเคลียร์นะครับกับพวกเรากันด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผมว่าฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะปรากฏว่าเรื่องที่เขาปะทะกับเนมันยามาติชอันนี้นอกเรื่องของทีมชาติแต่ว่าเขาพูดมาเนี่ยผมตลกมากตรงที่ว่าเขาบอกว่าไอ้ข่าวที่มาลงที่ประเทศไทยเนี่ย มันคือ fake news ครับผมก็ตกใจเลยว่าอ้าวชิบหายแล้วแล้วกลัวมาจากไหนวะเนี่ยทำไมถึงมีข่าวมาจากที่นู่นเป็นอย่างนั้นแล้วเขาบอกเลยว่า เขาไม่เคยปะทะกับเนมันยามาติชมาติชเรียบร้อยมากนะครับแล้วก็ไม่เคยสไลด์เขาด้วยช็อตที่เขาเจ็บคือเขาล้มเองครับเขาเลยเจ็บก็เลยบอกโอ้อะไรวะเนี่ยแบบตกใจมากก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมไปแล้วครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้า คุณได้เจอเอราวัณและเป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะครับไปสู้กับลียงแล้วก็พยายามขึ้นชุดใหญ่ให้ได้ถึงตรงนั้นน่ะเดี๋ยวยังไงมีค่าแน่นอนส่วนมุมมอง mindset ต่างๆในเรื่องของการเล่นฟุตบอลเนี่ยหลังจากนี้มันท้าทายเอราวัณแล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มจะเข้าสู่อายุช่วง 20 21 เนี่ยมันก็ต้องรอช่วงก้าวข้ามไปสู่ชุดใหญ่ให้ได้นะถ้าเกิดไม่ได้คุณต้องหาทีมเล่นละไม่งั้นเนี่ยคุณจะเหมือนจูดเบลที่ต้องมาเริ่มต้นวนไปวนมาเนี่ยไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่คือต้องกลับไปหาโอกาสในการลงเล่นซึ่งจูดเบลก็ต้องลงไปเล่นในลีกทูเพื่อให้ตัวเอง confirm การันตีว่าจะได้โอกาสในการลงแข่งขันแบบสม่ำเสมอผมอยากให้เอราวัณชัดเจนจุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทีมชาติเนี่ยยังไงมีแต่คนอ้าแขนต้อนรับอยู่แล้วด้วยโปรไฟล์ของเขานะครับนี่ก็คือเรื่องของ U23 ที่เดี๋ยวเก็บตัวชุดแรกกันก่อน 25 สิงหาคมนะครับแล้วก็ มาเติมอีกทีนึงคือพวกตัวหลักที่ติดงานกับไทยลีกก็ อาจจะดีขึ้นนะในมุมผมคิดว่ามันน่าจะไหลลื่นกว่าตอนชิงแชมป์อาเซียนแต่ว่าคู่แข่งที่น่ากลัวเนี่ยผมดันมองมาเลเซียเป็นหลักเพราะมาเลเซียโหเขามาเก็บตัวที่นี่ล่วงหน้านะครับเป็นอาทิตย์คุณภาพผู้เล่นสู้ไทยไม่ได้ในแง่ของตัวจริงนะเพราะเขาเอาตัวสำรองจากสโมสรมาซ้อมแต่เขามีความเป็นทีมมากกว่าเราก็มองว่าเป็นคู่แข่งที่จะแย่งแชมป์กลุ่มกับเรานะถึงแม้ว่าเลบานอนจะดูแข็งแรงกว่าก็ผมยังมองว่าเป็นมาเลเซียก็อย่าประมาทแล้วกันทุกทีมด้วยมองโกเลียด้วยนะครับติดตามการถ่ายทอดได้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ออนไลน์ Thairath Sport มีให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ